ต่อไปเราจะมาปรุงนะคะ
ใส่เท่านี้นะคะ
ผงอร่อยค่ะใส่หลายอร่อยหลายค่ะ
ค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเยอะหลายๆผงอร่อยเออใส่อีก เดี๋ยว พอ โอ้โห
ใจตายเลย
ไม่ครัวกู
ให้ถามหา
ใส่มาโอ้โหแล้วอยาก ใส่ไปใส่ไปอีก ใส่ไปอีกมา น้ำปลา จะเชาะเข้าไป ให้ไว แต่แต่แต่พอพอพอ ทอดหอยทอดหอยเร็ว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  เร็ว
ค่ะค่ะ
พอทาไป ป้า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 พอป้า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 คนให้เข้ากันเร็ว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 ดีสัญญารถดีสัญญา
สวัสดี
เร็ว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  พอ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 น้ำมาเหยาะน้ำมาเหยาะเร็ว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  เออไม่ใช่แล้วกูไม่ครัวกู เหยาะน้ำเหยาะเหยาะเหยาะ อ้าเออมันไม่ได้เหยาะแล้วอย่างเงี้ย คนเข้ากันเร็ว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  เร็ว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 
คนให้เข้ากัน
เห็นค่ะกันค่ะ เอาแบบ เอาสุดท้ายเราจะใส่ ไข่ดาวลงไปค่ะที่เด็ดของเรานี่คือนางฟ้าของเรานะครับเราจะใส่ไข่ดาวลงไปแต่เราจะคนอย่างไม่แรงนะฮะ อ่าใส่ไข่ดาว
ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลยป๊าบ คนเบาๆนะคะเดี๋ยวไข่ดาวเราแตกค่ะ
อ่า
อ่าใส่ไปค่ะคนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยว อ่าแล้วนี้เราก็ใส่กะเพราค่ะ
ใส่กะเพราอีก
กะเพราเรา ดำไปให้หมดเลยค่ะเราไม่หวงใส่เลยเต็มที่หมดนั่นแหละจ้าบก็ให้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพอให้ใบกะเพราได้ออกกลิ่นนิดหน่อย เดี๋ยว
นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวใส่หน่อไม้ส้มนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
เอ้ยอร่อยมากค่ะ